มาถึงช่วงสีสันข่าวแซ่บนะครับ เมื่อวานนี้ยายเจ้าแสบเขาสัญญาไว้ว่า วันนี้เนี่ยเขาจะพาไปดูเทคนิคการดูปลาทูแม่กลองนะครับว่าปลาทูแม่กลองของแท้เนี่ยต้องดูยังไง
ครับ
แล้วทำไมปลาทูแม่กลองเนี่ยถึงต้องหน้างอคอหักด้วย
อ่า ขึ้นชื่อกันมานานนะฮะว่าปลาทูแม่กลองต้องหน้างอคอหักไปฟังคำตอบได้จากแม่ค้าปลาทูแม่กลองที่จังหวัดสมุทรสงครามในช่วงสีสันข่าวแซ่บวันนี้ครับ
ใช่ครับ อืม
แหมที่จังหวัดสมุทรสงครามนี่เขาอุดมสมบูรณ์ดีจังเลยนะคะ เป็นปากอ่าวไทยอ่าวกอไก่ที่สร้างอาหารทะเลให้เรารับประทานกันมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ สังเกตได้จากการผลิตอาหารทะเล ทั้งของสดของแห้งเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ แต่บรรดาปลาทูผิวสวยเต่งตึงหน้างอคอหัก ที่เรียงรายอยู่ในเข่งปลาทูที่เห็นอยู่นี้จะรู้ได้ยังไงล่ะคะ ว่าปลาทูเหล่านี้เป็นปลาทูแม่กลองแท้ๆที่มาจากน่านน้ำอ่าวไทยของเรา เดินเดินไปก็เจอเจนุชแม่ค้าขายปลาทูเจ้าเก่าแห่งสมุทรสงครามค่ะ ลูกค้าเยอะเชียว ก็เลยขัดจังหวะเจนุชด้วยการขอเข้าไปถามหน่อยว่าปลาทูแม่กลองของแท้ต้องเป็นยังไง ไปหาคำตอบกับแม่ค้าปลาทูกันค่ะ
ทูแม่กลองของแท้ต้องหน้างอคอหัก ของแท้ ถ้าหน้าไม่งอคอไม่หักไม่ใช่ หน้างอคอหักสองตัวอ้วนสั้นค่ะปลาเนี่ยเราจะเป็นปลาโป๊ะแท้เลยค่ะ สดใหม่ทุกเข่ง ก็เราก็จะเอาปลาทูเนี่ยมาหักหัวนะคะ แล้วก็ใส่เข่ง ก็จะเป็นสโลแกนของแม่กลองว่าหน้างอคอหัก ค่ะปลาทูที่แม่กลองเนี่ยจะทานอร่อยมาก เนื้อจะนิ่มแล้วมันอร่อยค่ะ จะเป็นปลาทู
แต่ทำไมต้องหน้างอคอหักนะหรอคะ เหตุผลง่ายๆ ก็เพราะถ้าไม่หักคอปลาทู เขาก็จะไม่สามารถวางเรียงอยู่ในเข่งได้อย่างสวยงามนั่นเองค่ะ ส่วนปลาทูแม่กลองของแท้ก็ต้องเป็นปลาทูตัวเล็กด้วยนะคะ เพราะปลาทูที่อยู่ในน่านน้ำอ่าวไทยอาศัยอยู่ในน้ำไม่ลึก แต่ในดินมีธาตุอาหารที่อุดมสมบูรณ์ ปลาทูไทยแท้ๆจึงตัวเล็กแต่เนื้อมันไงล่ะคะ ส่วนปลาทูตัวใหญ่ๆก็ได้มาจากน่านน้ำอินโดนีเซียหรืออินเดียโน้นนะคะ ปลาไทยถึงจะเล็กหน่อย แต่ก็กินอร่อยนะคะคุณ อยากจะแสบรายงานค่ะ
ปลาทูแม่กลองนี่เขาบอกว่าอร่อยนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นคุณภาคภูมิอยากอร่อยไหมครับ
ทำไมฮะ
ต้องนั่งงอคอหัก
อ๋อเลยฮะระวังฮะหน้าหล่อๆก็คอหักได้นะฮะ
อ๋อ
ครับ
โอเคโอเคครับผม วันนี้หมดเวลาของข่าวเที่ยงวันแล้วนะครับ เราจะลากันไปด้วยภาพการหาชมได้ยากนะครับ ของปะการังวางไข่จาก Great Barrier Reef นะครับ ซึ่งก็เป็นแนวปะการังขนาดใหญ่ที่มีความยาวกว่า สองพัน กิโลเมตรในออสเตรเลียนะครับ โดยกินพื้นที่กว่า สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ตารางไมล์ หรือว่า สามแสนสี่หมื่นห้าพัน ตารางเมตรหรือตารางกิโลเมตรเลยทีเดียวนะครับ ก็นับว่าเป็นแนวปะการังที่มีความยาวและก็ขนาดใหญ่ที่สุดในโลก จนสามารถมองเห็นได้จากอวกาศเลยทีเดียวครับ
วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ